ซีไปดำสบายดีทุกคนมาพบกับท็อปคนผู้ผักอีกแล้วมื้อนี้อ่าแต่มื้อน,นี้ท็อปบ่ได้มาผู้ผักเนาะแต่มื้อน,นี้ท็อปจะมาเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เป็ดที่ว่าน้องสายที่เราเลี้ยงไว้เนาะแต่ว่าท็อปอีซื้อเมาเพิ่นไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต่อนเนาะไปเบิ่งกัน่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ท็อปที่เอามามันเป็นจังได๋ไปเบิ่งกันนี่นะทุกคนอ่าอันนี้แม่นน้องดอนเนาะที่เอาเพิ่อนอ่าเฮ็ดบทโครงการจับซันเกี่ยวกับการเลี้ยงเป็ดเนาะเอาเพิ่อนชีวิตอ,อ,อยู่ในหอยอ บันี้ทับเอาเป็ดพันเพื่อนเนาะเพื่อจะไปขยายพันธุ์ต่ออยู่อยู่ฟาร์มเหรอ,อนี่จะแมนพออ่าพอพันเนาะแต่ตัวนี้อายุจังเดือนแล้วนี่ดอนสามเดือนอ่าอายุป่านสามเดือนปลายเนาะแต่เราจะเลีเ้ยงตัวให้มันไข่นี่นะทุกคนอ่าตัวแม่เขาไปอยู่สาวส,าวสาวส่งตัวแล้วก็ตัวผู้นี่เขาจะเอาไปเจ็ดตัวแต่ว่าตัวผู้นี่จะไล่กลัวตัวแม่ ไล,ล่ล้ะเจ็ดตัวมันจะไล่แต่หอยจะจูงไปห้าตัวอีกสองตัวนั้นสองตัวนั้นหอยจะให้ปหิโ <c oughs> น,น,น,ไนูไปเบิ่งกันนี่นะทุกคนเป็ษทั้งหมดเสาเก่าตัวเกือบสามสิบเนาะไปเบิ่งกันตอนมันจะได้น้ำหนักรวมทั้งหมดจากกิโลเนาะนี่นะทุกคนมันถืออยู่ห้าสิบแปดโลห้ากือบห้าสิบเก้าโลมันถืออยู่อ่าลึคุณกิโลละ ลอยบาทเนาะทีนี่พอห้าสิบห้าพันก็ทืออยู่ลอยบาทก, 50, 55, กีโดร์ละลอยบาทคืออยู่บา,บา,ททบานซ่องเส้นไปลากีปเนาะสามาซ่องเส้นปกีปคือคืออยู่ประมาณห้าพ <c oughs> ันปลายาวาสี่เนาะทุกคนอ่าเอาไปเบิ่งกันอย่าเป็ดเปิดเปิดกันอ่ะเนาะน,นี่เนาะทุกคนทือว่าเป็ดห่อได้มาฮอดบานแล้วอ่าปลอดภยัยหมดทุถูกตูยังเลือดเตะซ่องโตท,ที่มันน็อกแดดยืนอยู่ที่มันเ่าใส่กระสอบมาเนาะมันฮอนแหงอ่า เดี๋ยวพวกนี้ออกกันเ,เป็ดขึ้นเศร้ากำลังงานอีกเลี้ยงอีกสองเดือนก็นจะให้เดือนป่ายก็จะให้ไข่แล้วนะเนาะอ่าโอ้เล็บมือนี่เนาะเป็ดฟูตัวนี้อย่างนกแดดอยู่พื้นพื้นฟื้น,นเดี๋ยวก็ฟื้นแล้วลูกเอ้ยขอตกแล้วขันทาวานกแดดตัวไปในเมแรงของงับจะได้ตั้งใจอีกตัวหนึ่งก,ก็ยืนออกนี่ อย่างไวแล้วพวกอย่างเซมาละอย่างเซอโอเคเนาะเริ่มฟื้นตัวละอย่างเซเต็มกำลังจะจยาวไปห้ามูเตยังอย่าง,งเซอ,อยู่อ่าเดี๋ยวเราจะปะอ่าให้เป็ดพักฟืก้นกะ่อนเนาะเดี๋ยวตัวแรงเราจะมาเบิง้งกำหรับเป็ดเราจะเป็นไเราจะเปเกลือว่าให้เป็นเป็ดเราจะกินดีบ่เกลือบเขาเกลือของกินให้เบิ้งเนานี่เนาะทุกคนเป็ดที่เาเอาอมาแข็งแหงดีแล้วตัวนี้กินอาหารได้ดี อา America, ่าแกวักันแะข้งแห้งกินอาหารได้ดีแล้วเบิ่งกันว่าเป็ดเหา่าที่ว่าเหา่าเอามานี่จะเป็นเขาผันไม่พันจังได้เนาะเบิ่งคลิปต่อไปอ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดซับสไครต์ให้ท็อปด้วยงน้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ท็อปเพ็ดคลิปต่อไปอ่าสำหรับผู้ใดอยากให้ท็อปซ่อนเรื่อยยักให้ท็อปเพ็ดคลิปเกี่ยวกับยังเกี่ยวกับการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงกวาดอาหารจ้ะสมารถคอมเมนต์ในทางด้านลูมเลยเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ท็อปขอลับก่อกนบ๊ายบายคอยท็อปกดปุ๊กผัก